ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากเกิดกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ ของน้องเจนนี่ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดก็ได้ออกมาขอโทษเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิคก็โพสต์นะครับ ในส่วนของการพักงานของน้องเจนนี่เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก็ดราม่าเยอะมากนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าน้องเจนนี่ก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับ แต่ว่าประเด็นวันเกิดของบอสบิ๊กบ่จบแค่นี้ครับพี่น้องนะครับ เงินของ FC เนี่ยหายครับพี่น้องนะครับ FC ก็คือว่าคุณโจครับพี่น้อง FC สาวของบอสบิ๊กนะครับ เงินหายใส่ซองไป 25 ใบแบงค์สีเทานะครับพี่น้อง บอสบิ๊กไลฟ์สดนับได้ 15 สีเทาครับพี่น้องนะครับ เพจสบายดีเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ บอกว่า อ้าว คุณโจ กระซิบไม่ได้แกล้ง บอสบิ๊กใส่เงินในซอง 25 แบงค์เทา บอสบิ๊กนับได้ 15 แบงค์เทาเท่านั้น หายไป 10 แบงค์ ฝากสืบด่วน ปล. คุณโจ ของแท้เชื่อได้ 100% นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ คุณโจเพิ่นก็มาคอมเมนต์นะครับ บอกว่า โจใส่แบงค์พันเข้าไป 25 ใบนะคะ ต้องมีใครดึงออกระหว่างทางแน่เลย ป๊าด พี่น้องนะครับ ลาวก็ออกมายืนยันแล้วนะครับ ว่าลาวเนี่ยใส่แบงค์พันเนี่ย 25 ใบครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กไลฟ์สดเนี่ยนับได้แค่ 15 ใบนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ FC นะครับ ก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ บอกว่าคือเป็นแนวนี้นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า อ้าว เกิดอะไรขึ้นอีก แอดบ่ได้นอนอีกแล้วนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า อ้าว อีก 10 ใบหายไปไหนนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่ามีคนหักหัวคิวนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่า คนในเท่านั้นที่รู้นะครับ ส่วน FC ท่านนี้ก็ตั้งธงว่ามีขโมยแน่ๆ นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า อ้าว หายได้ด้วยเหรอนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า เอาดีๆ นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ผู้ใหญ่บ้านแกจะเช็คของขวัญหลังงานจบทุกครั้ง มาไลฟ์ให้ดูหลังงานจบ ปีที่แล้วแกก็เช็คให้ดูว่าใครให้เท่าไหร่เพื่อขอบคุณ FC นะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับทุกท่านครับ ต้องมาสืบกันอีกว่าต้นสายปลายเหตุเนี่ยเป็นหยังจั่งค่อยเหลือ 15 ใบครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ บอสบิ๊กเพิ่นกำลังหาสืบอยู่ครับพี่น้องนะครับ ว่าไผหยิบออกนะครับทุกท่านครับ นั่นแหละครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึงครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ